มหาภูตะคือธาตุสี่ ภิกขุทั้งหลายธาตุมีสี่อย่างเหล่านี้ สี่อย่างเหล่าไหนเล่า สี่อย่างคือปฐวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุและวายโยธาตุ ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลคือธาตุสี่อย่าง ภิกขุทั้งหลายปฐวีธาตุเป็นอย่างไรเล่า ปฐวีธาตุที่เป็นไปในภายในก็มีที่เป็นภายนอกก็มี ภิกขุปฐวีธาตุที่เป็นไปในภายในเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุ ส่วนใดเป็นของแข็งเป็นของหยาบ อันวิญญาณธาตุอาศัยแล้วซึ่งมีอยู่ในตนเฉพาะตนกล่าวคือผมทั้งหลายขนทั้งหลายเล็บทั้งหลายฟันทั้งหลายหนังเนื้อเอ็นทั้งหลายกระดูกทั้งหลายเยื่อในกระดูก ไตหัวใจตับพังผืดม้ามปอดลำไส้ลำไส้สุด อาหารในกระเพาะอุจจาระ หรือแม้ส่วนอื่นอีกไรๆซึ่งมีลักษณะอย่างเดียวกัน ภิกขุนี้เรียกว่าปฐวีธาตุที่เป็นไปในภายใน ภิกขุปฐวีธาตุที่เป็นไปในภายในก็ตามที่เป็นภายนอกก็ตามนี้แหละเรียกว่าปฐวีธาตุ ภิกขุอาโปธาตุเป็นอย่างไรเล่า อาโปธาตุที่เป็นไปในภายในก็มีที่เป็นภายนอกก็มี ภิกขุ อาโปธาตุที่เป็นไปในภายในเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุ ส่วนใดเอิบอาบเปียกชุ่มอันวิญญาณธาตุอาศัยแล้วซึ่งมีอยู่ในตนเฉพาะตน กล่าวคือ น้ำดีเสลดหนองโลหิตเหงื่อมันน้ำตาน้ำเหลืองน้ำลายน้ำเมือกน้ำลื่นหล่อข้อน้ำมูด หรือแม้ส่วนอื่นอีกไรๆซึ่งมีลักษณะอย่างเดียวกัน ภิกขุนี้เรียกว่าอาโปธาตุที่เป็นไปในภายใน ภิกขุ อาโปธาตุที่เป็นไปในภายในก็ตามที่เป็นภายนอกก็ตามนี้แหละเรียกว่าอาโปธาตุ ภิกขุเตโชธาตุเป็นอย่างไรเล่า เตโชธาตุที่เป็นไปในภายในก็มีที่เป็นภายนอกก็มี ภิกขุ เตโชธาตุที่เป็นไปในภายในเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุ ส่วนใดเป็นของเผาเป็นของไหม้อันวิญญาณธาตุอาศัยแล้วซึ่งมีอยู่ในตนเฉพาะตน กล่าวคือ ธาตุไฟที่ยังกายให้อบอุ่นอย่างหนึ่ง ธาตุไฟที่ยังกายให้ชราทรุดโทรมอย่างหนึ่ง ธาตุไฟที่ยังกายให้กระวนกระวายอย่างหนึ่ง ธาตุไฟที่ทำให้อาหารซึ่งกินแล้วดื่มแล้วเคี้ยวแล้วลิ้มแล้วให้แปรไปด้วยดีอย่างหนึ่ง หรือแม้ส่วนอื่นอีกไรๆซึ่งมีลักษณะอย่างเดียวกัน ภิกขุนี้เรียกว่าเตโชธาตุที่เป็นไปในภายใน ภิกขุ เตโชธาตุที่เป็นไปในภายในก็ตามที่เป็นภายนอกก็ตามนี้แหละเรียกว่าเตโชธาตุ ภิกขุ วายโยธาตุเป็นอย่างไรเล่า วายโยธาตุที่เป็นไปในภายในก็มีที่เป็นภายนอกก็มี ภิกขุ วายโยธาตุที่เป็นไปในภายในเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุ ส่วนใดเป็นลมไหวตัวได้ อันวิญญาณธาตุอาศัยแล้วซึ่งมีอยู่ในตนเฉพาะตนกล่าวคือ ลมพัดขึ้นเบื้องสูงอย่างหนึ่ง ลมพัดลงเบื้องต่ำอย่างหนึ่ง ลมนอนอยู่ในท้องอย่างหนึ่ง ลมนอนอยู่ในลำไส้อย่างหนึ่ง ลมแล่นไปทั่วทั้งตัวอย่างหนึ่ง และลมหายใจเข้าออกอย่างหนึ่ง หรือแม้ส่วนอื่นอีกไรๆซึ่งมีลักษณะอย่างเดียวกัน ภิกขุนี้เรียกว่าวายโยธาตุที่เป็นไปในภายใน ภิกขุ วายโยธาตุที่เป็นไปในภายในก็ตามที่เป็นภายนอกก็ตามนี้แหละเรียกว่าวายโยธาตุ